สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม Twitter นะครับอ่าสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่ายอดไลค์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากดันโพสต์ให้ขึ้นฟีดนะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเวลาเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search ไปผมได้เลยนะครับให้เราเข้าไปเลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าอ่าเว็บไซต์ของเคมโซเชียลนะครับอ่าทีนี้ครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านที่คุณผู้ชมเคยสมัครแล้วครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่อ่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากด sign in with Google ด้านล่างที่เป็นรูปตัว J ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะอ่าให้เราเข้าไปที่ขวาบนบนจะมีคำว่าสมัครใช้งานนะครับให้เรากดเข้าไปเลยเนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นมินิเกมให้คุณผู้ชมครับได้ตีกันด้วยครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กมินิเกมกันไปด้วยเนาะอ่าแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าแต่ว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากด sign up with Google ด้านบนสุดจะเป็นรูปตัว J ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคครับ อ่าขอไปครับอ่าทีครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวให้เราเข้าสู่ระบบกันไปเลยเนาะ อ่าตอนนี้ครับเว็บไซต์ก็ error ครับเดี๋ยวว่าอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตแก้ไขสักครู่นะครับอ่าทีนี้ครับผมก็แก้มาเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมีครับจะมีเมนูให้คุณผู้ชมเลือกใช้งานกันด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะอ่าทีนี้ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูตัวหมวดหมู่ตัวนี้นะครับอ่าตรงนี้ครับจะมีแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมครับได้เลือกใช้งานกันเยอะแยะมากมายครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มอ่าให้เราเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยเนาะแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ก็อยู่ด้านล่างครับให้เราเลื่อนลงมาเลยเนาะ อ่าทีนี้ครับจะมีหัวข้อให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะกันมากมายครับตรงนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาทำตามผมได้เลยครับให้เรามาเลือกหัวข้อแรกก็คือเป็นถูกใจแล้วก็รีทวิตถูกที่สุดในโลกเนาะอ่ามาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับอ่าตรงช่องบริการก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาเลือกตัวแรกตัวนี้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายเขาจะมีการเขียนข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้ครับตรงนี้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวให้เราไปต่อต่อไปก็คือมาที่ช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเรานะครับ copy link โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอาจจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยนะครับอ่าผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันเนาะอ่ามาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่คุณผู้ชมใส่ข้อมูลครบแล้วครับเรากดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะอ่าก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อเฉยๆนะครับตรงนี้เนาะอ่าก็สามารถที่จะดูเลขหมายเลขคำสั่งซื้อสินค้าแล้วก็มีสถานะของเว็บไซต์บอกครับก็สามารถที่จะมาตรวจกันได้เลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่อง อ่าไม่ใช่ช่องต่อไปครับมาที่เมนูเติมเงินเนาะอ่าเมนูเติมเงินจะมี สอง ช่องทางในการใช้งานนะครับเห็นไหมให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปเนาะอ่าอันนี้ก็คือเป็นช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารนะครับอ่าตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกวิธีการเติมเงินครับแล้วก็จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินด้านล่างตรงนี้เนาะอ่าช่องทางที่สองก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตไหนไหมคำแนะนำเขาจะมีการสอนวิธีการเติมเงินให้กับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คำแนะนำก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ละช่องทางเนาะอาจจะมีให้ใส่ด้านล่างครับก็คือเห็นไหมจะมียอดเงินจะมีสองสกุลเงินครับก็คือสกุลเงินตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะอ่ะโอเคครับเรามาที่ด้านล่างสุดด้านล่างสุดจะมีประวัติการเติมเงินให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับอ่าทีนี้ครับเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนู refund เนาะ อ่าเมนู refund ครับก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการคืนเงินครับอันนี้ก็คือถ้าคุณผู้ชมครับยกเลิกบริการครับมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้านี้เนาะมันก็เป็น อ่าหรือว่าอ่าบริการตัวไหนที่เว็บไซต์มันไม่สามารถที่จะทำได้ครับหรือว่าขึ้นสถานะว่ายกเลิกครับมันก็จะมาขึ้นหน้านี้เพื่อเป็นการคืนยอดให้เครดิตให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับอ่าทีนี้ครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้า อ่าเรากลับมาที่หน้าโพสของเรานะครับเพื่อดูยอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดไลค์อยู่ทั้งหมดสองยอดไลค์นะครับเดี๋ยวให้เราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอดไลค์ขึ้นหรือยังนะ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าตอนนี้เว็บไซต์มันอยู่ในช่วงดำเนินการครับอ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์ขึ้นเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะอ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดไลค์ที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยสองยอดไลค์เลยเนาะอ่าโอเคครับสำหรับขั้นตอนปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมครับให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่าคุณผู้ชมก็แค่เอาลิงก์ตัวนี้แชร์ให้กับคนอ่าแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าแนะนำให้กับคนที่รู้จักเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำลดเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะอ่าให้เรามาเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับอ่าเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนั้นครับมาใส่ตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่าตรงนี้ก็เป็นการแบบว่าถ้าคุณผู้ชมครับต้องการที่จะอ่า ส่งหลักฐานให้แอดมินเขาดูครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแนบไฟล์มาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดส่งตรวจด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็ไปกดทดลองใช้งานกันได้เลยเนาะอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ